ทายให้ถูกนะ มันจะมีหนึ่งอันที่มันมีเสียงนะ
เออ
เอาเงินไว้นี่นะ อันหนึ่งนะ
อืม
ทายถูกเอาไปทายไม่ถูกไม่ได้นะ
เออ
โอเค นี่ มีเกมให้เล่น
เกมอะไร
ถ้ามึงทายถูกเนี่ย นะเดี๋ยวมีรางวัลให้
รางวัลอะไรวะ
เดี๋ยวเอาเงินมายืมก่อน1,000
เอ้าต้องให้มึงยืมเงินด้วย1,000
เออเอามาก่อน
อะไรวะ
เออ เนี่ยนะเงิน1,000นะ
อืม
ถ้ามึงทายถูกเนี่ย มึงเอาไปเลย1,000
ได้ได้ได้
เออ
กูได้เลยนะกูได้เงิน1,000เลยนะ
เออนี่แหละเงิน1,000
แล้วมึงอย่าเอาคืนนะถ้ากูทายถูก
เออ
เออ
ทายให้ถูกนะ มันจะมีหนึ่งอันที่มันมีเสียงนะ
เออ
เอาเงินไว้นี่นะ อันหนึ่งนะ
อืม
ทายถูกเอาไปทายไม่ถูกไม่ได้นะ
เออ
โอเค อันนี้ไม่มีนะ อันนี้ก็ไม่มีนะ อันนี้มีเสียงหนึ่งอันนะ
อืม
มันสีแดงงั้นก็ถ่ายถูกใช่ไหม
ใช่
<laughs> จับปึ๊บ ปึ๊บ ล้มล้มปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะมึงว่าอันไหน
โถยังไงก็ทายถูกโถสีแดงนี่กูมั่นใจด้วย
สีแดงนะ
เออกูมั่นใจด้วยสีแดง เอ้า
ไม่มีเสียงนะ
เอ้า ไอ้เหี้ยสีแดงมันก็แปะอยู่อันเดียวทำไมมันไม่มีเสียงอะ
มันอยู่นี้ นี่ไง เป็นไง
เอา
งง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 ไอ้สัตว์งง
เอา เอา
เอาใหม่ปะล่ะ
เออเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เอาใหม่1,000
โอ้โห เอา1,000พอ